สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 20 สิงหา 64 แนวทางฮานอยสายวิ่งสายลูดคือ 4 รองคือ 1 นะคะ มาตัวรองเนาะมาตัวรอง ตัวเจาะเราไม่มีนะเป้ให้ 17 กับ 16 มันออก 18 กับ 13 นะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอามาเอาใหม่วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 21 สิงหา 64 แนวทางฮานอยสายวิ่งสายลูดคือ 7 นะคะเนาะ วิ่ง 7 ลูด 7 นะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรับเงินทุกคนนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันให้เป้ด้วยนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ